สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน อันนี้เรากำลังขับรถเข้ากรุงเทพนะครับ หน้าศูนย์ Mercedes-Benz นะครับทุกคนดูดิ น้ำท่วมเยอะมากครับ ถนนก็คือ เลนที่เป็น ข้างนอกเนาะ เป็นถนนรอง
ใช่ข้างนอก
ใช้ไม่ได้เลย เลนจราจรถูกบีบเหลืออยู่เลนเดียวนะครับ ทุกคนดู นี่อย่างเนี้ย
น้ำสูงจากข้างนอกไหลมากันเลน
น้ำ น้ำสูงมากเลยก็คือฝั่งนู้นเป็นถนน
ไหลมาข้างในเลย
ถนนรองที่มันมีสองเลนจราจรนะ หน้าศูนย์ Mercedes-Benz แถวนี้ท่วมประจำนะฮะ แล้วตอนนี้ก็มันก็เหมือนกับถนนหลักเนี่ยมันวิ่งได้แค่เลนเดียวรถก็จะติดมาก ก็มี อาสามีจราจรมีตำรวจนะฮะมาช่วยโบกนะครับ เพราะว่ารถเล็กเนี่ยน่าจะผ่านไม่ได้นะ ต้องค่อยๆไปนะครับ คือตกหนักอะ่ะ เมื่อคืนตกหนัก เพราะเมื่อคืนนี้ เรา นอนที่นครราชสีมานะครับ พอดีไปธุระมาแล้วก็แวะนอนฝนมันตกแรงมากนี่ฮะ อันนี้ขนาดเป็นเลนเขาต้องทำถนนอย่างนี้ฮะ เขาต้องขุดเจาะถนน เพื่ <laughs> อให้มันไหลไปฝั่งนู้นนะฮะ
ฝั่งนู้นก็ท่วมเหมือนกัน
อ่าเนี่ย รถเล็กนี่ก็ระวังนิดหนึ่งนะฮะดูดิ รถก็วิ่งเร็ว
น้ำไหลหนักมากออกมาจากตรงนั้น
ดูฮะ สูงนะครับ อันนี้คือเป็น ด้านในเลยนะ ดูดิฝั่งนู้นนะรถบรรทุกดูรถบรรทุก
สูงจริง
กลัวอย่างเดียวครับ กลัวเหยียบอะไรสักอย่างหนึ่ง ใจเย็นๆไม่ต้องรีบก็ได้ครับ ใจเย็นๆครับ ดู ดูครับทุกคน
อ๋อเขาลุยเกิน
ดูครับลุยไหมฮะ ถ้าเสียมาเนี่ยก็โอ้โห
โอ้ย
สูงนะเนี่ยขึ้นสูงนะเนี่ยดู
โอ้ ย เกือบเท่าขอบประตู
ก็ ถ้ารถใหญ่ก็ไม่เป็นไรเนี่ยฮะ รถมันสูงก็ไม่เป็นไรเนี่ย จริงๆเราก็รถคันสูงนะ แต่เราก็ไม่เสี่ยงดีกว่า ค่อยๆขับไปดีกว่า
ได้แล้วได้แล้ว
ขับเร็วไม่ได้รถมันตีฮะ โอ้คันหลังจมแล้วมั้งเนี่ย คันหลังจมแล้วนุ่น
ฮะ โอ้ขยันไป
เอาโอเคครับทุกคน รอดพ้นรอดพ้นจากจุดนี้ละ ฝนก็กำลังจะตก ด้านหลังนี่คือท่วมหนักมาก เอาไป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  ไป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  ค่อยวิ่งครับ อันนี้ก็ยังเช้าอยู่นะครับ คนก็น่าจะไปทำงานกัน รถก็เลยเยอะ เป็นพิเศษและอีกทั้ง มันถูกบีบให้เหลือเลนจราจรเดียวเนาะ มันไปไม่ได้น้ำท่วม น้ำสูง นะฮะเดินทาง วันนี้ก็เปิดคลิปด้วยบรรยากาศ น้ำท่วมแห่งเมืองโคราชนะครับ อันนี้มันจะท่วมประจำนะเวลาฝนตกแรงๆนะครับ อันนี้เรากำลังจะมุ่งสู่อำเภอสีคิ้วนะฮะ บรรยากาศตอนนี้ก็เหมือนฝนจะตกนะครับ แต่เช้าเลยนะครับ พอดีเมื่อวานตอน หนึ่งทุ่ม นะครับ บิน นั่งเครื่องบินจากดอนเมืองไปลงที่ขอนแก่นนะครับ ก็เลยขับรถจากขอนแก่นขึ้นกรุงเทพเลย นะครับ พอดีมาธุระแป๊บหนึ่งนะครับ ประมาณสัก ช่วงกลางคืนนะฮะ วันนี้ตอนเช้าก็ขึ้นกรุงเทพแต่เช้าครับ ไปครับเดินทาง ลุยๆกับบรรยากาศฝนกำลังจะตกตอนนี้นะฮะ มุ่งสู่อำเภอสีคิ้วเข้าจังหวัดสระบุรีเข้าวังน้อยแล้วก็คงจะถึงกรุงเทพครับ
อืม
ไปครับทุกคน เราเดินทางถึงปตทสีคิ้วนะครับทุกคนที่จะเข้าสู่ลำตะคองเดี๋ยวเราแวะทานข้าวหน่อย บรรยากาศดีตอนนี้ ดูนะฮะบรรยากาศ ดีมาก เดี๋ยวแวะกินข้าวแกงก่อนนะครับ ไป เป็นไงบ้าง <laughs> ทำไมทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ สวัสดีครับก่อน
ง่วงนอนมาก
<laughs> ไป หากินข้าวก่อน เดี๋ยวแวะกินข้าวแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน กินอะไร
ไก่
ฮะ
น้องบอกว่าอยากกินข้าวมันไก่
อ๋อโอเค
เอาสั่งเลย
เอาได้สั่งเลย
เอาข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่จานหนึ่งค่ะ
ก็จะกินอะไร
มาอะไรก็จะกินข้าวแกง
อ๋อ ข้าวแกงเนี่ย ซื้อข้าวแกงนะ เอาข้าวแกงหน่อยครับ เอาหน่อไม้ครับเนี่ย ผัดหน่อไม้ น่าอร่อย ข้าวแกง ไข่พะโล้ ผัดขิง กะเพรา ไปกินผัดหน่อไม้เอาผัดหน่อไม้กับอันนี้อันนี้เขาเรียกอะไรผัดมะเขือใช่ไหมเอาผัดมะเขือครับ หน่อไม้กับมะเขือ พี่เดียวได้อะไรกิน ข้าวมันไก่อ่าไปกินเลย ข้าวมันไก่ เราได้นี้ครับทุกคน ผัดมะเขือยาวกับ ผัดหน่อไม้ดอง พี่ปายกินอะไร กับพี่ทิว พี่ทิวเอากินข้าวแล้วก็เดินทางต่อ แป๊บหนึ่งนะครับทุกคนได้กินข้าวแล้วก็เดินทางต่อครับ ส่วนแม่เปิ้ลนู่นสั่งข้าวแกงอยู่นู่น สั่งข้าวแกงแล้ว ได้อะไรกิน
ข้าวพะแนงกับไข่พะโล้
อ้าวนั่งเลย ไปกินข้าวก็เดินทางต่อครับอ้าวกิน กันเลย
แม่ขอแม่ขอ
กินด้วยกันเลยเป็นไร กินมะเขือเดี๋ยวกินข้าวแป๊บหนึ่งนะครับ กินข้าวเสร็จแล้วก็เดินทางต่อครับ โอเค เดี๋ยวเดินทางต่อ ปิดเลย
อืม หอยคำหอยคำ
กินข้าวอิ่มแล้วใช่ไหม กินข้าวอิ่มแล้วใช่ไหม
จ้า อิ่มแล้วไปได้
เดินทางต่อ เดินทางต่อไป ไปเดินทางต่อครับทุกคน ไปเดินทางต่อ อึ๊บตัว ทำอะไร ไปเดินทางต่อกินข้าวอิ่มแล้ว
อ้าวมีแมลงแล้ว
เดินทางต่อครับทุกคน กินข้าวอิ่มหนำสำราญข้าวแกง มีแมลงวันเนี่ย
แมลงวี่
เข้ามาได้ไง
แม่นบ่จ้า ปิดเพลงปิดเพลงนั่นไงเสียงอะ
ปิดไม่ได้
อ๋อ ไม่ให้ปิดด้วย ร้ายมาก นี่ เห็นตรงนี้เลยเห็นตรงนี้ด้วยนะ
stop คลิปก่อนนะ อะไรยังได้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 
ใช่
มันมีอันนี้ ปึ๊บ ไป เอาเดินทางต่อครับทุกคน แวะทานข้าวเสร็จเรียบร้อยก็นู่นนะมุ่งเลย เข้าสู่ลำตะคองครับฝนก็จะตก
มาเลย ดูดูบรรยากาศ
ฝนก็จะตกครับทุกคน
เป็นมืดๆหน่อย
ดูเด็กครับ กินข้าวเรียบร้อยก็เดินทางต่อ ฝนก็จะตกฟ้าคลึมคลึมฝนขำๆข้างหน้าน่าจะฝนตกนะ ใช่ไหม เหมือนฝนตกนะข้างหน้าเป็นเหมือนเป็นเป็นเป็นเส้นสายฝนอยู่ดำดำปีเลย ไปครับทุกคน ลุย และแล้วเราก็มาถึงกรุงเทพนะครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่หน้า กองทัพอากาศนะครับทุกคนนี่ เดี๋ยวเราจะไปที่ สายไหมนะครับเดี๋ยวกลับรถตรงนี้ก่อนตอนนี้เราถึงกรุงเทพแล้วนะครับทุกคน อยู่หน้ากองทัพอากาศนะฮะสะพานกลับรถ แดดเปรี้ยงๆเลยครับ แดดเปรี้ยงๆเลย เดี๋ยวเราก็จะไปทำภารกิจนะครับทุกคนเดี๋ยวไปที่สายไหมแล้วก็จะทำภารกิจนะครับส่วน เย็นนี้ เราจะไปกินข้าวที่ไหน ก็รอติดตามชมนะครับ เราจะไปกินอะไรกันก็รอติดตามชมนะฮะณตอนนี้ก็คือเราถึงที่ กรุงเทพแล้วนะครับทุกคนเย่ เย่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 นี่ไง หลับมาตลอดทางไหม
ไม่ไม่ได้หลับเลย
เออนั่นแหละเดี๋ยวเย็นนี้เย็นนี้ไปกินอะไรดีพี่เทียว
หมูกระทะ
อ้าวรอติดตามชมรอติดตามชม
จะหมูกระทะจริงๆหรือเปล่านะ
อ่าจะหมูกระทะหรือกินอะไรต้องรอติดตามชมนะคร
ต้องต้องรอต้องรอ รอัดู
บ เดินทางต่อ ไปเร็ว ไปไหนนะ พี่เทียว พี่เทียวไปไหนนะ
กินร้านหมูกระทะ
กินหมูกระทะ ได้เมนูแล้วครับทุกคนเย็นนี้พี่ทิวบอกว่า จะไปกินหมูกระทะ ใช่ไหม สู้ไหม สู้ไหม สู้อะไร
กุ้ง
ฮะ
อยากกินหมูกระทะ
อยากกินเลยนะ
หมูกระทะ
ไปไปไหน ไปครับทุกคน กันเราก็ไปกินหมูกระทะกันที่ เมืองเอกแต่ต้องกลับมาเร็วๆนะเดี๋ยวไม่มีที่จอดรถนะครับ โอ้ย มา กินหมูกระทะได้แล้ว เอา ไปไปใส่เข็มขัดหน่อย เข็มขัดหน่อย ชัดเจนเนาะ ไปกินหมูกระทะซีบรา บุฟเฟ่ ซีบ้าบุฟเฟ่ หมูกระทะ ที่ เมืองเอกนะครับทุกคน ที่เมืองเอก ก็ขับไปตรงนี้ก็ไม่รู้จะไปถูกหรือเปล่าก็ออกเส้นวิภาวดีเนาะไปกลับรถก่อนเดี๋ยวถึงร้านใกล้ๆถึงร้านก็จะถ่ายทุกคนได้ชมนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บอ่าไป
อ๋อ
ออกทางนี้เลยออกทางซ้ายเลย
ตรงตรงเมื่อกี้คือรถเยอะมากเลย
คุณพยาบาล ไปทางนี้เนาะ เพราะทางนี้รถติดเราก็ต้องออกทางนี้เลยใช่
รถเยอะเลย เอาอะไรเดี๋ยว
ไปครับทุกคน เดินทางรถติดๆแบบนี้ พรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายนะพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นวันหยุดยาวนะครับเป็น วันหยุดวันที่สิบสามเนาะ แล้วก็วันศุกร์เสาร์อาทิตย์วันเสาร์อาทิตย์นะศุกร์เสาร์อาทิตย์เป็นวันหยุดนะครับ ไปเราเดินทาง let's go
ไม่ไม่ นี่นะ
ขับรถมาได้สักพักหนึ่ง ขอเปลี่ยนใจดีกว่า น้องเทียว น้องเทียว น้องเทียวครับ
ครับ
ขอเปลี่ยนใจได้ไหม
ได้
เปลี่ยนใจไปกินอย่างอื่นได้ไหม
ได้
ดูสภาพรถติลูก คงจะไม่ไปถึงร้านหมูกระทะแล้ววันเนี้ยเนาะไปกินอย่างอื่นดีกว่าเนาะ ไปกินหมูกระทะดีกว่าเนาะ โอเคไหม ไปกินอย่างอื่นได้ไหม
กินที่ไหนกินหมู
แม่เปิ้ล
อ๋อ
กระทะ
นะ
กินอะไรกินหมูกระทะ
ได้ไหม
ได้ค่
ได้
นะ
ะ ไปที่ไหนก็ได้ที่ใกล้ที่สุดตอนนี้
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ารถติดมากติดทุกที่ทุกทางติดทุกเส้นทุกสายติดไปหมด
ไป เดี๋ยวไปหาเดินตลาด
ไปเดิน ตลาด
Today Market ดีกว่า
ฮะ
Today Market
ใช่ใกล้สุด
ที่ไหนอะ
เอ่อวิภาวดีหกสิบสี่ข้างๆกับ
เราแค่
ไอ้ใกล้ๆกับคอนโดหน่อยเนาะโอเคเนาะไป
ใช่ไปเลย
เหมือนจะเร็วนะ ไม่เร็วฮะ รถติดดูดิ นี่แหละของจริง
ของจริงต้องที่นี่
อ่าของจริงเมืองหลวงของจริง
ที่อื่นไม่มีนะ
เมืองหลวงของจริงไปธรรมดาธรรมดาเป็นเรื่องปกติ เดี๋ยวไปตลาด Today Market ดีกว่า วิภาวดีหกสิบสี่ใกล้ๆคอนโดครับทุกคนไปลุย Let's go <laughs> Let's go ก็ไปได้แค่นี้แหละ
เหมือนเลทโกแล้วจะไปเร็วๆเปล่า
สวัสดีครับ
ค่ะ
ขับรถวนไปวนมาได้กินอะไร ได้กินอะไรครับ อร่อยไหม อืม
อ่ะไม่กินเหรอ
อืมเมเปิ้ล กินอะไร
น้ำพริกแมงดา
พริกแมงดา
ใช่ไหม
พริกแมงดา
นี่มีปลาดุกทอด
มีปลาดุกทอดนะครับทุกคน
นี่เลยของโปรดหมูทอด
น้ำพริกแมงดา หมูทอดเชียงไฮ้
อร่อยด้วย
อืม อืมอร่อยไหม สุดท้ายคือไม่ได้ไปกินร้านไหนเลย กลับมากินที่ห้องเหมือนเดิม ใช่ไหมอร่อยไหม เอากินยาวๆ ง่ายๆนั่งกินที่ห้องดูทีวี เนาะ นี่ เดี๋ยวจะเอาข้าวอีกกินเยอะๆ หิว ข้าวร้อนมากเลยเพราะเขากำลังเพิ่ง นึ่งมา นี่ข้าวสวยหอมมะลิ ข้าวมันก็ยังนั้นอยู่แล้วก็ ใส่ ราดเลย อันนี้คือ น้ำพริกแมงดา อืม ใส่มะละมะละ
นี่ดูผัก
มะละกอ
อือหือ
ละขี้นก
นะ
อืม หมักอะไรเขาเรียก
ลิ้นฟ้า
ลิ้นฟ้า
ลิ้นวัว
ลิ้นนะ
ลิ้นวัว
ลิ้นวัว อร่อย มันหนก มันมันอ่ะ
มันมัน
ขมขม อืม
ระหว่างมันกับขมอะไรมาก่อนกัน
ก็หวาน
หวานด้วย
อืม
ยายไปหน้าจอทีวีแล้วนะทุกคน
โอเค กินกันยาวๆ วันนี้ก็มาตายที่ห้องเหมือนเดิม นะครับ กินเลย พร้อมหน้าพร้อมตาปลาดุกทอด เราปิดคลิปเลยไหม
ปิดเลย
ไปเจอกันวันพรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้เรามีแผนจะไปไหนนะ
ไปเอาโล่
ไปเอาโล่
พรุ่งนี้พอรับโล่
โล่ โล่กันกระสุน
พรุ่งนี้ ถ้าไม่ผิดแผนอะไรนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ เพชรบูรณ์ เราจะไปกันที่เขาค้อเราจะไปกันที่ภูทับเบิก นะครับไม่รู้จะไปได้หรือเปล่านะถ้าฝนตกแรงไม่รู้จะไปได้หรือเปล่า เราติดตามชมนะฮะว่าการเดินทางเราจะเป็นยังไงหลังจากวันพรุ่งนี้ ทำภารกิจอะไรเสร็จสิ้น คลิปถัดไปเราจะเริ่มต้นด้วย การเดินทางไปที่ เขาค้อภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์ล่องลงอีสาน ออกนู่นเลยเนาะ ชุมแพเนาะ ไป เลยไหมเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวค่อยว่ากันหนองบัวลำพูออกอุดรไปสกล นะครับรอติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ ที่แรก <laughs> ว่าจะพาไปกินข้างนอกมาตายกันที่ห้องครับ คลิปนี้ก็ เพียงแค่นี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่องรุ่งวรา family ด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ บ๊ายบายหน่อย แล้วก็กินกันต่อ
บ๊ายบาย
อันนี้ก็อร่อยนะ